อ่ะอันนี้มาพูดถึงสสที่คิดว่าไปแล้วไม่ขาดจากพรรคเพื่อไทย จากตระกูลชินวัตร นะ คือจากพรรคเพื่อไทยจากตระกูลชินวัตร ก็ ตัดสินใจก่อนนะครับผมนะ นี่พูดกันตรงๆเลยนะเนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะ อย่า เอาเสื้อเอาแสงเขาไปหาคะแนนเสียง เลยครับผมอย่าเอาชื่อเขาไปหาคะแนนเสียงเลยนะครับผมนะ จะทำให้ประชาชนสับสนครับผม นะ เราอยู่ค่ายไหนเราอยู่ค่าย เนวินคุณก็เนวินไปเลย ค่ายชิดชอบคุณก็ค่ายชิดชอบไปเข้าใจไหม อยู่ค่ายตระกูลชินวัตรก็ตระกูลชินวัตรไปครับผมนะครับผมนะ ก็อย่าทำเลยเพราะว่า เอาความที่ว่า ผมก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะ จะพูดว่าด้านเกินไปหรือเปล่าหรือยังไงก็อย่างเงี้ย อะไรอาวรณ์หรือเปล่าหรือว่าต้องการเอาตรงเนี้ยมาเป็น ผลลัพธ์ ตรงนี้เพื่อมาเป็นคะแนนเสียงเพื่อมาเป็น ฐานเสียงหรือเพื่อมาเป็น ให้ประชาชนสับสนหรือเปล่าครับผมนะ อย่าทำเลยครับผมนะขอร้องนะ ก็คือ คุณจะใส่เสื้ออะไรคุณก็ใส่ให้ชัดเจนไปเลย คุณจะอยู่พรรคแดงของผมก็คือพรรคเพื่อไทยอดีตการก็คือพรรค ไทยรักไทย มาพรรคที่สอง ก็คือพรรคพลังประชาชนมาพรรคที่สามตอนนี้ก็คือพรรคเพื่อไทยครับผมนะ ก็รู้อยู่ พรรคนี้ทั้งสามพรรคนี้มาจากไหนมาจากตระกูลชินวัตรล้วนๆ 100% ครับผมนะ คุณจะมีใครบ้างล่ะ คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกทักษิณชินวัตรแล้วก็ มาพี่สมัครสุนทรเวชแล้วก็มา คุณแพทองธารคุณ อะไรนะ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับผม มันก็มาจาก ต้นสายนี้ทั้งหมดอ่ะ ก็ถึงบอกไง คุณเศรษฐาทวีสินคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ยพ่อของดร.ยศนันท์เนี่ยก็เหมือนกันครับผมก็คือเข้ามาจากเชื้อสายที่หมดก็คือนั่นแหละ ก็สสทุกคนน่ะที่คุณอยู่ย้ายไปแล้วหรือว่าคุณ ตัดใจไปจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็คือคุณไม่มีความแน่นอนในทางการเมืองแล้วบอกตรง ก็คุณก็ไปใส่เสื้อของทีมของคุณ ใส่เสื้อทีมของคุณไปเลย ผมเห็นหลายๆคนนะ ใส่เสื้อทีมตัวเองไม่ใส่อ่ะ ก็คือแบบว่าออกมาเสร็จไม่ใส่เสื้อทีมตัวเองยอมรับเลยบางทีนะ ผมบอกแล้วไงนี่พูดกันตรงๆเลยนะถ้าคนติดตามการเมือง คนรู้เรื่องการเมืองบ้าง ไม่ต้องเยอะเหมือนผมหรอกผมนี่มันรู้เยอะเกินไปนะอาจจะเต็มแก้วแล้วก็ได้ ก็เลยไม่ได้คิดจะเลือกใครเลือกแต่พรรคเพื่อไทยอย่างเดียวเท่านั้นแหละ เพราะว่าพรรคของนี้เป็นพรรคของตระกูลชินวัตร คนที่ให้ เขาเรียกว่าให้ประโยชน์กับผมเยอะแยะไปหมด ผมก็รับประโยชน์ตรงนั้นมา เพราะว่าไม่มีพรรคไหนไงที่ให้ประโยชน์แก่ประชาชนโดยแท้จริงก็มีแต่พรรคเพื่อไทยนี่แหละ พรรคของตระกูลชินวัตรนี่แหละที่ให้ประโยชน์แก่ประชาชน นอกนั้นก็เห็นหาเสียงกันไปแล้วก็เหมือนก็หาเสียงนั่นแหละ ก็หาเสียงก็คือเสียงอะมันแว่วๆมาปุ๊บแล้วมันก็หายไป เอามาเป็นหลักฐานเป็นพยานอะไรไม่ได้หรอกคือว่าหาเสียง ก็คือหาเสียงก็เสียงไง ด่ามาอย่างนู้นเราก็จำไม่ได้อ้าว เราไม่ได้ตั้งใจไปกดอัดกด ทำคลิปวิดีโอไว้นี่ว่าเขาด่ามาอย่างนั้นแล้วจะได้อัดคลิปเสียงได้ทันมันไม่ทันน่ะ เพราะว่ายุคสมัยนี้บางที สมัยก่อนมันก็คือการหาเสียง แต่ยุคสมัยนี้มันการหาเสียงมันก็มีปัญหามีความหมายนะเพราะว่าทุกคนอัดเสียงไว้ปุ๊บว่าพรรคไหนว่าทำนโยบายอะไรอะไรนะมันก็เริ่มละเริ่มมีความเป็นประชาธิปไตยแล้วล่ะประเทศไทยอ่ะผมก็ว่าตรงๆนะเพราะว่าคนรู้สึกว่าจะรู้เกี่ยวกับการบ้านการเมืองกันเยอะแล้วนะเริ่มเยอะขึ้น ครับผม ก็อันนี้ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แก่สสที่ย้ายออกจากพรรคเพื่อไทยไปแล้วออกจากทีมของตระกูลชินวัตรไปแล้ว ก็ขอร้องไปคุณก็ไปให้พ้นนะครับผมนะ ก็อย่าไปเอาเสื้อเขามาใส่เลยอย่าไปเอาโลโก้เขามาติดอย่าไปเอาคำพูดของเขามาพูด พรรคไหนแล้วก็พรรคมันสิ คุณไปอยู่น้ำเงินแล้วคุณก็ไปน้ำเงินสิน้ำเงินกับแดงมันคนละเรื่องกันนะบอกตรงนะคุณก็ไปอยู่น้ำเงินไป แล้วคุณจะไปอยู่กับส้มเนี่ยมันก็ส้มไป อยู่กับแดงก็อยู่ไปก็อย่านั่นเลยคือว่า เอาความแน่นอนความจริงใจมาเปิดใส่กันดีกว่านะทำให้ประชาชนรู้ว่าเนี่ยมาด้วยความบริสุทธิ์ใจคุณก็ไปชี้แจงกับประชาชนเองว่าทำไมคุณถึงย้ายจากแดงไปอยู่น้ำเงินเพื่ออะไรเพราะอะไรแต่สำหรับผมคิดได้คำเดียวว่าผลประโยชน์ล้วนๆเนี่ยพวกคุณย้ายไปว่าผลประโยชน์ของคุณ อาจจะได้หมายความว่าเฮ้ย มาเถอะเว้ยเฮ้ยอ่ะเอาไปสัก10 ล้านนะ20 ล้านนะก็คุณก็คิดว่าขายตัวครั้งนี้คุณอาจจะได้คุ้มแล้ว ในการที่ว่าครั้งหน้าคุณไม่ได้รับเลือกมาอีกมันก็คุ้มสำหรับคุณมันก็แล้วแต่นะความคิดของใครของมันนะ แต่ความคิดสำหรับผมคนรักประชาธิปไตยผมแน่นอนว่ากินคุณต้องได้กล้วยแน่นอนยังไงคุณต้องได้แน่นอนไม่ได้คุณไม่ไปหรอกคนเราอะ ผมถามจริง ในเมื่อถ้าคุณได้กล้วยคุณก็ไปมันก็เรื่องของคุณแต่ว่าคุณก็เอาผลประโยชน์ตรงนั้นไปแล้วคุณก็อย่า มาด้านสิมาด้านใส่ของเขา มาด้านใส่ เสื้อใส่ผ้าใส่ชุดแบบฟอร์มของเขามาอารุณนี่ใส่ ไม่ต้องมาระลึกถึงคนนู้นคนนี้คนนี้คนนั้นหรอกบอกตรงๆยืนให้มันแน่นอนยืนอยู่ค่ายคุณคุณค่ายสีน้ำเงินคุณก็ค่ายสีน้ำเงินไป เราค่ายสีแดงก็คือค่ายสีแดงไป เอาให้มันมั่นคงอ่ะบอกตรง นี่แหละ ครั้งนี้แหละมันมีการพิสูจน์มากเลยว่าคุณจะอยู่ค่ายไหนกันแน่ แต่ผมก็มั่นใจนะว่าสสชุดนี้ของพรรคเพื่อไทยนะผมมั่นใจว่าจะอยู่กับพรรคเพื่อไทยยาวนานเลย ผมมั่นใจนะเพราะผมดูแต่ละคนแล้ว คือเขาไม่ได้มาจากบ้านใหญ่อ่ะนี่พูดตรงบ้านใหญ่อ่ะบ้านใหญ่อะไรกันนะเขาไม่ได้มาจากบ้านใหญ่อ่ะเขามาจากคนพื้นเพธรรมดาอย่างเงี้ยมีชื่อเสียงเล็กน้อยอะไรเนี่ยเขาขึ้นมา ถ้าได้สสชุดนี้ผมบอกตรงนะ ผมสู้ฮกเลยว่า พรรคเพื่อไทยจะได้สสดีมีคุณภาพเยอะแยะเลยครั้งนี้ผมบอกตรงนะ ได้เยอะถ้าเกิดมาได้ครั้งนี้นะได้เกิดกันนะผมบอกตรงสสเพื่อไทยจะมีคุณภาพเยอะมาก ผมดีใจด้วยเลยผมบอกตรงนะคนที่ย้ายไปก็ ตามสบายเพราะว่าผมก็ยังคิดว่าก็เขาก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาก็จะย้ายได้อะไรก็แล้วของเขา ถ้าคิดกันแบบประชาธิปไตยก็แบบว่ารัฐธรรมนูญก็สั่งให้ย้ายได้ก็ย้ายไปก็แค่นั้นเองเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาก็ไม่ได้ผิดนะแต่ว่าการที่คุณจะเอาเสื้อเอาแสงเอาชื่อเอา โลโก้เอาอะไรเนี่ย พรรคเพิกอะไรเนี่ย โลโก้ของคนนั้นโลโก้ของคนนี้ไป เหมือนเอาโลโก้ของตระกูลชินวัตรเนี่ยออกไปพบปะประชาชน อันนี้ผมไม่เห็นด้วยครับผมเพราะว่าคุณ เล่นไม่ซื่อ กับ หน้าที่ของคุณ เพราะว่าคุณต้องเป็นสส เพื่อเข้าไปทำงานให้กับประชาชนในเมื่อคุณยังไม่ซื่อสัตย์ต่อตรงนี้แล้วอ่ะผมถามจริง แล้วคุณเข้าไปคุณจะซื่อสัตย์เหรอ แต่มันก็สันดานก็บอกอยู่แล้วว่าคุณไม่ซื่อสัตย์แต่แรกอยู่แล้วคือหมายความว่าคุณเข้าไปเสร็จปุ๊บคุณได้กล้วยฝั่งโน้นมานี่หน่อยคุณก็ไปย้ายไป ดูว่าคุณก็มีชื่อเสียงคนคนหนึ่งเหมือนกันนะในพรรคเพื่อไทยโอ้ยคุณมีชื่อเสียงเลยแหละ ทุกคนก็ให้กำลังใจผมนี่บอกตรงผมก็เป็น FC ตัวยงของคุณเลยเหมือนกันเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจตลอดว่าคุณเป็นคนน่ารักคุณเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้ผมบอกตรงโอ้สุดยอดทุกอย่างแต่คุณก็ไปได้จากตระกูลชินวัตรได้ เพื่อไปสวมเสื้อชิดชอบได้ผมก็ว่างั้นนะงงกันนะ ก็ไม่เป็นไรนะก็ชินเหมือนกันชอช้างเหมือนกัน ชินวัตรก็ชิดชอบ อย่าลืมนะครับผม สีแดงคือชินวัตรนะครับ สีน้ำเงินคือชิดชอบนะครับผม อย่าจำผิดนะครับ สีแดงคือชินวัตร สีน้ำเงินคือชิดชอบครับผม